หนูอยากมาร้อยไหมค่ะ มีปัญหาเหนียงแล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดเจนค่ะ คุณหมอแนะนำให้หน่อยค่ะว่าต้องใช้กี่เส้น
ได้ค่ะ ของคุณนุ๊กนิ๊กมีปัญหาเรื่องแก้มย้อยนะคะ หมอคิดว่าใช้2เส้นนะคะ ดึงไปตรงนี้เก็บกรอบหน้านะคะ แล้วก็อีก2เส้นตรงนี้เพื่อเก็บเหนียง เป็นข้างละ4เส้นทั้งหมด8เส้นนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1ข้างนะคะ จะสังเกตว่าตรงแก้มนี้เรียวขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงเหนียงนี้กระชับขึ้นค่ะ กรอบหน้าชัดเจนขึ้นนะคะ
ตอนนี้ก็ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้มยกขึ้นกรอบหน้าก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เหนียงก็ดีขึ้น ไม่เจ็บนะคะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ